เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เมื่อวาน ฝนตก เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกอีกพี่น้อง อันนี้ก็น้ำขังเช้านี้เป็นเช้าที่สองพี่น้อง เช้านี้เป็นเช้าที่สองแล้ว ก็กำลัง เร่งระบายออกพี่น้อง เร่งระบายออก นี่เพราะว่า ถ้าเอาไว้นานนะพี่น้องถ้าเอาไว้นานเนี่ย เปอร์เซ็นต์การงอกของข้าวนี่มันอาจจะไม่ค่อยดี หรือว่าง่ายก็คือเขาเน่าอะไรพี่น้อง เออเขามันอาจจะเน่าได้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพี่น้องถ้าพรุ่งนี้ น้ำบ่ทันได้แห้ง ผมว่าจะเอาข้าวมาหว่านพี่น้อง เอาข้าวมาหว่านซ้ำเลยเพราะว่า กันไว้พี่น้องกันไว้ แต่ถามว่ามันมันเริ่มงอกแล้วไหม มันก็เริ่มงอกแล้วพี่น้องแต่ว่า ไอ้ตรงที่มันไม่มีน้ำขังนี่มันงอกอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่า กลัวไอ้ที่ริมริมนี่นะพี่น้อง กลัวไอ้ที่ริมริมแบบเนี้ย มันจะไม่ค่อยงอก อืมเพราะว่า คือว่าละคือมันมัน มันนา นาหวานข้าวแห้งอะเนาะแต่อันนี้มัน <laughs> มันไม่แห้งแล้วแหละมันกลายเป็นแฉะแล้วแหละ แต่ก็ ผมยางเบิ้งเมื่อเช้ากัเดินดูเมื่อเช้าก็ เริ่มเริ่มมีข้าวงอกขึ้นมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูยอดข้าวเล็กๆที่มันเริ่มงอกออกมาแล้วหลังจาก หว่านผ่านไป สามสี่ วัน นี่เห็นไหมพี่น้อง นี่ เห็นไหมนี่ นี่ อืมเห็นบ่ มันข้าวมันเริ่มงอกแล้วนี่ เห็นไหมนี่ นี่ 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 นี่ข้าวมันเริ่มงอกแล้วพี่น้อง เขามาเริ่มงอกแล้ว เนี่ยเลาะดูก็ เริ่มงอกแล้วพี่น้อง เออข้าวเริ่มงอกแล้ว นี่แถวนี้ก็อาจจะยังไม่งอกดีเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มงอกพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเห็นป่ะ เนี่ยเริ่มงอกขึ้นมาแล้วเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวจกให้เบิ่ง นี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมรากมันหยั่งลงไปอย่างลึกเลยเห็นป่ะแต่เมล็ดข้าวมันก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย เริ่มงอกแล้วพี่น้องเริ่มงอกแล้วแต่ว่า เฮาก็ต้องนาใครที่ เจอฝน ในช่วงนี้พี่น้องก็ พยายามพี่น้องพยายามเป่งน้ำออก พยายามปล่อยน้ำออกให้เร็วที่สุดพี่น้องอย่าให้มัน คืออย่าให้มันท่วมเอาอย่างสี่ซะ ถามว่า แฉะแฉะแบบนี้พอได้ไหม มันก็พอได้พี่น้องมันก็พอได้แต่ถ้าเป็นไปได้คือปล่อยให้มันแห้งเลยมันก็ดี เพราะว่า เหมือนที่ผมบอกพี่น้อง คือเราไม่ได้หว่านข้าวข้างบนไงพี่น้องเฮาบ่ได้หว่านข้าวทางเทิง เออเฮาบ่ได้ตกกล้าเพราะฉะนั้นนี่ ถ้ามันแฉะๆแบบนี้ เออหรือว่า เขาเรียกว่าไงถ้ากลัวข้าวไม่งอกอืมคือจังแบบนี้มันแฉะๆเห็นไหม ตัวนี้ผมก็กำลังเร่งระบายออกพี่น้อง เร่งระบายออก อืม นี่แต่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวสิเอาข้าวมาหว่านซ้ำพี่น้องคือ หว่านซ้ำเลยหว่าน หว่านไปเลยให้ให้มันคือให้มันจมลงไปในผิวโคลนอ่ะเออเพื่อป้องกัน เพราะว่ายังไงยังไงนี่ผมบอกเลยว่า ยังไงยังไงนี่ข้าวมันก็งอกไม่เต็มร้อยเออเงางอกไม่เต็มร้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้น เอามาหว่านกันไว้เลยพี่น้องอันนี้ ท่วมเป็นเช้าที่สองพี่น้องท่วมเป็นเช้าที่สอง ตอนนี้ก็ระบายน้ำออกอยู่เออ ก็ ยังบ่ทันได้แห้งดีพี่น้องยังไม่แห้งดี แต่ก็ดีกว่าเมื่อวานพี่น้องเมื่อวานนี่ เลี้ยวไปนี่เหลื่อมมาบเลยพี่น้อง เมื่อวานน่ะ มองไปนี่แบบ มีแต่น้ำกับน้ำพี่น้องแต่มาวันนี้นี่ ก็น้ำก็ลดน้อยถอยลงไป เออก็ คือว่าเนาะคือ ถ้าเราปล่อยน้ำออก ผมว่ายังไงยังไงมันก็แห้งพี่น้องส่วนจะแห้งมากแห้งน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยแปลงนี้เดี๋ยวให้ลงให้ดูพี่น้อง แปลงนี้ก็ข้าวก็เริ่มโผล่ เห็นป่ะพี่น้อง เห็นไหม นี่ แบบนี้เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ นี่ เห็นป่ะนี่ข้าวเริ่มโผล่แล้ว <coughs> เนี่ย เห็นว่าข้าวมันเริ่มโผล่แล้วนี่ เห็นไหม เนี่ยตรงนี้โผล่เยอะเลยนี่ เห็นไหมนี่ นี่ คือ ข้าวนี่พี่น้อง ถ้าน้ำขัง ถ้าน้ำขังนี่ ข้าวมันจะไม่ค่อยงอกถึงงอกก็งอกไม่ค่อยดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันชื้นเกินพี่น้องมันแฉะเกิน <coughs> อืมแต่ถ้าน้ำมันแห้งคือจังแถวนี้เห็นบ่ แถวนี้เนี่ยมันขึ้นแบบขาวๆเลยนี่เห็นบ่ เนี่ยเนี่ยขาวๆเลยเนี่ยอันนี้คือยอดข้าวเล็กๆพี่น้องกำลังงอกเนี่ย ถ้าเราปล่อยน้ำออกได้นี่ดีเลยพี่น้อง แจ๋วเลยอืมหรือว่า จะทำเหมือนสูตรผมก็ได้พี่น้องเฮ็ดเหมือนสูตรผมก็ได้ คือกลัว กลัวข้าวมันงอกไม่ค่อยดีเอามาหว่านซ้ำอีก ยางยางหว่านบางๆไปพี่น้องเดินหว่านบางๆเดินหว่านให้ทั่วเลย โดยเฉพาะ สำคัญนี่ส่วนมากมันสิออกแถวหิมๆพี่น้อง แถวริมๆมันเนี่ยเพราะว่า น้ำมันท่วมขัง น้ำมันบ่ค่อยแห้ง เออ เพราะฉะนั้นนี่ แนวทางวิธีแก้ กันไว้พี่น้อง ดีกว่าเฮาสิมาสามข้าว ดีกว่าเฮาสิมาถอนกล้ามาดำ เออ หว่าน หว่านซ้ำไว้เลยพี่น้อง หว่านซ้ำไว้เลย แต่ว่าอย่าหว่านหนาพี่น้อง อย่าหว่านหนา หว่านบางๆ อ่า บ่ต้องหว่านหนา อ่า สำหรับใครที่กำลังเป็นกังวล อ่า หรือว่าคิดมากก็ไม่ต้องคิดมากพี่น้อง <laughs> มีผมเป็นเพื่อนแล้วนี่ <laughs> เบิ่งแปลงนี้พี่น้อง แปลงนี้ก็กำลังปล่อยออกทางพู้น เริ่มลดแล้ว เมื่อวานนี้ท่วมเลยพี่น้อง แต่ก็แฉะแฉะพี่น้อง แฉะแฉะ ถ้าเราปล่อยออกได้นี่ ดีเลยพี่น้อง แจ๋วเลยนะ ถ้าปล่อยออกได้ อ่า แต่ถ้าปล่อยไม่ได้ก็ ค่อยๆแก้ไปทีละสเต็ปพี่น้อง ค่อยๆแก้ไปทีละสเต็ป เพราะว่าเฮ็ดนามันก็ถ้าดวงดีก็ได้เนาะ ดวงร้ายก็คือแบบนี้แหละ ฝนตกมา แต่ก็ยังดีนะ ที่ผมหว่านไปแล้ว สามวันพี่น้อง ผมหว่าน หว่านไปแล้วสามมื้อ มื้อที่สี่ฝนตก วันที่สี่กับวันที่ห้าวันนี้ฝนตกพี่น้อง อืม ก็ยังดีที่มันได้ตากหญ้า ตาก ตากดินสักหน่อยนึง สามแดด ก็ติดตามผลงานรอชมพี่น้องรอชม แต่ถามว่าแบบนี้นี่ หญ้ามันเยอะไหม มันก็ต้องมารอลุ้นอีกพี่น้อง ก็ต้องมารอลุ้นอีกแหละว่า สมมุติว่าหว่านไปแล้วเนี่ย ถ้าฝนตกใส่น้ำขังไปเนี่ย คือร้อยละห้าสิบเนี่ย ห้าสิบร้อยละห้าสิบเนี่ยคือหญ้านี่ขึ้นแน่นอนพี่น้อง หญ้านี่ขึ้นแน่นอน เออ ส่วนว่าจะเยอะหรือไม่เยอะนี่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีนึงพี่น้อง ส่วนแนวทางวิธีแก้ก็เดี๋ยวรอติดตามพี่น้องรอติดตามคลิปผมไปเรื่อยๆแหละสำหรับ เอฟ ซี เกษตรกรมือใหม่ว่าทำนาปีแรก แล้วเจอฝนแบบเนี้ย เจอฝนแบบนี้เพราะว่าหลายคนหรือว่าบางคนก็กังวล กลัวข้าวไม่เน่า กลัวข้าวไม่งอก ทำยังไงดี จะเสียเงินเพิ่ม เสียเงินปั่นอีกรอบไหม ก็แนวทางที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะ แนวทางที่หนึ่งนะ ถ้ากลัวข้าวไม่งอกนะ คือเอาข้าวมาหว่านซ้ำเลย แต่ว่าอย่าหว่านหนานะพี่น้องนะ หว่านบางๆ หว่านบางๆ เพราะว่าถ้าหว่านหนาปุ๊บเนี่ย ถ้า ถ้าข้าวอันเก่ามันขึ้นมา มันจะยิ่งหนากว่าเดิมพี่น้อง เพราะฉะนั้นหว่านบางๆ แนวทางกันที่ แนวทางอันที่สอง ถ้าหญ้ามันเยอะพี่น้อง ถ้าหญ้ามันเยอะ รอพี่น้อง รอ รอคือช่วงไหน รอกำจัดในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมหรือว่าต้นสิงหา เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงต้นฤดูพี่น้อง มันเป็นช่วงต้นฤดูอยู่ เออ อาจจะเป็นเพราะว่าเรา ดวงดีกับฝนหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เออคือยังมุกดาหารกับ ที่อื่นเนี่ยยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยเขาตกกันแซวๆมุกดาหารบ้านผมบ่ตกไงเออผมมาตกเมื่อวานพี่น้องมาตกเมื่อวานเมื่อวานกับเมื่อคืนเออ ตกมากกับแห้งเติบอยู่พี่น้องแล้ววันนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะ ก็มารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย สำหรับ แนวทางการทำข้าวนาปีนาหวานข้าวแห้ง อันนี้ผมเน้นย้ำเลยพี่น้องสำหรับคนที่ทำนาหวานข้าวแห้งนะไม่ใช่นาหวานตมนะเพราะว่านาหวานตมนี่มัน มันตั้งแต่มันมันไม่ใช่แนวของผมพี่น้องผมนี่ชอบทำนาข้าวแห้งแต่ตอนนี้มันกำลังเป็นนาตมแล้วนี่ <laughs> เอออ่ะ โอเคประมาณนี้พี่น้องก็สำหรับใครที่ น้ำท่วมขังในนาหลังจากหว่านเนี่ยผ่านไป สองสาม วันเนี่ยต้องฟ้าว ฟ้าวเอาน้ำออกพี่น้องฟ้าวเป่งน้ำออกเลยให้มันแห้ง ให้มันแห้งแบบนี้ถ้ามันให้มันแห้งไปเลยก็ยิ่งดีพี่น้องแต่นี่มันก็เริ่มแห้งแล้วแหละปล่อยออกก็เริ่มแห้งแล้วแหละ อย่าจงไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ นาใครที่หว่านข้าวแห้งเสร็จแล้วข้าวยังไม่งอกหรือว่าข้าวกำลังจะงอกนี่ อย่าให้มันมีน้ำพี่น้องเป่งออกให้หมด จนนู่นแหละจนข้าวมันขึ้นประมาณหนึ่งคืบนู่นแหละ เราจะถึงจะขังน้ำใส่ เพื่อควบคุมวัชพืชในเบื้องต้น อ่าอ่ะโอเคประมาณนี้พี่น้องติดตามผลงาน สวัสดีครับผม